สวัสดีครับนะครับนี่นะครับมาแล้ว FELET Carbon Series นะครับตัวนี้ชื่อเล่นเขาเรียกว่า Snow White ก็คือเป็นไม้ที่น้องครีมตีนะครับแต่ว่าไม้ที่น้องครีมตีอ่ะไม่ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะเฮียถามมาแล้วแต่เป็น
เป็นสามยูไหม
สาม ยู
อืมน้ำหนักน้ำหนัก
แต่ตัวเนี้ยเป็นสี่ ยู นะครับก็ขึ้นเอ็นได้ถึงสามสิบห้าปอนด์นะครับ ก้านเหรอแป๊บนึงนะ
ก้านกลางนะ
อ่ะ เฮียต้องแกะแล้วแหละ
รู้สึกว่าจะเป็นก้านกลางนะ
ใช่ปะ
ถ้าความรู้สึกนะเอาความรู้สึก
ปึ๊บปึ๊บเอาความรู้สึกเป็นก้านกลาง ก้านไม่ได้บอกเราด้วย นะคือเอางี้ละกันสำหรับผมครับเป็นไม้หัวหนักหน่อย นะครับแต่ว่าไม่ได้หัวหนักมากๆนะครับเป็น
ก้านไม่อ่อนเนาะ
ก้านไม่อ่อนก้านไม่อ่อนเป็นก้านกลางๆแต่ว่าหัวไม่ได้หนักสุดนะครับไม่บอกว่าเฮ้ย
ไม่อ่อนเป็นกลาง
โอเคนะครับเดี๋ยวลองให้มิก insert เข้าเนาะ
แต่ก็ แต่แต่เรื่องหัวก็
นิดนึง
ก็เรารู้สึกได้
ใช่รู้สึกได้นะฮะ
ป่ะเดี๋ยวไปลองตีกันดีกว่า
โอเคจะไป ไม้เนี้ย สำหรับเฮีย โนหนึ่ง เอาในหลังออกยางเด็กๆในหลัง อะไร หลังนั้นน่ะ หลังลูกไง พี่ปั้นพี่ปั้นเอาลังนั้นให้ผมลังกระดาษครับ ลังกระดาษ ให้ลื้อในลังกระดาษ คือถ้าสำหรับผมใช่ไหมตัวนี้นะเดี๋ยวพูดตรงๆนะ ถ้าในไม้บุกของ Felet ทั้งหมดที่หนึ่ง
ภาคเก้าอ่ะ จะมีตัวหนึ่งที่เคยตีตัวที่มันสวยๆมันชื่ออะไรนะ
เออ ที่ตัวหน้า
ไม่ใช่ไม่ใช่ของ Felet นี่แหละ ตัวโปรป่ะ
อ๋อใช่ตัวโปร
อ่า
ที่เรารีวิวไปแล้วเดี๋ยวไปดู
อ่าแต่ตัวนี้นะครับ
มันครบเครื่องกว่า
คือแม่งเออใช่รู้สึกว่า
คือสำหรับผมนะมันคล้ายๆเจ็ดเจ็ด Pro เจ็ดเจ็ด Pro คล้ายมากๆแต่ว่าก้านอ่ะ มันไม่ได้ ใช้คำว่าอะไรอ่ะมันไม่ได้แบบก้านอ่ะมันไม่ได้ ไม่ได้กระด้างแบบนั้นแล้วกันนะครับตัวนี้จะนุ่ม
อือฮึ
จะก้านคล้ายๆพวก ที ที วาย
อ่าครับ
อ่ะพวก ที เค เอฟ พวก
อ่า
อ่ะประมาณนั้นนะครับ
อ่า feeling ใกล้ๆพวก
คือ
ที เอฟเลย
ใช่คือก้านไม่ได้ไปทางริวกะ
อือฮึ
ก้านจะไปทางพวก ที ที วาย อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เรื่องลูกตบอ่ะเฮียชอบ คือเอาง่ายๆถ้าเกิดเมื่อกี้เราลอง แปดพัน ไปกับตัวนี้ไปก้าวก็รู้สึกว่าตอนที่เฮียตบ
รู้สึกว่าตัวนี้มันใช่
speed ลูกต่าง
อ่า
ใช่ไหมคือวงเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม speed ลูกต่างไม้ ซี ยู เหมือนกันนะอันนี้พูดถึงในไม้ ซี ยู เหมือนกันนะครับก็โดยส่วนตัวผมเป็นไม้บุกออราวที่ดี ที่สุดของ Felet แล้วกันสำหรับผมเพราะผมรู้สึกว่าแปด แปดแปดมันช้าไปหน่อย แล้วก็อ่ะเฮียขอให้ดูอย่างหนึ่งตาไก่ครับ ก็จะเป็นตาไก่รูร่วมคล้ายๆแปดแปดนะเนี่ยตึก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 ก็จะมีแค่สองจุดเหมือนกันครับที่เป็นตาไก่รวมหนึ่งอย่าเพิ่งนะตัวนี้มีหนึ่งสองสามนะอันนั้นมีสี่จุดอันนี้มีหกจุดนะครับอ่ะกาบาง
ก็สำหรับก้าวรู้สึกว่า คือก้าวอะได้ลองตัวโปรไปแล้วแหละตัวนู้นเนาะแต่ยังไม่รู้ลงหรือเปล่า
อ่าตัวโปรอันนั้นเป็นตัวท็อปใช่ยังไม่ได้ลงเลย
ยังไม่ลงนะครับแต่ตัวเนี้ยความรู้สึกของก้าวคือ แม่งเร็ว
เร็วใช่
หน้าไม้มันเร็วมากนะครับ
เร็วมาก
แล้วก็ เรื่องลูกบุกอ่ะคือโอ้โห เก้าให้เก้าเลย
อ่ะให้เก้าเลย
อ่ะเก้าเลย
คือมันไม่ได้หนักแบบเวอร์วัง
ใช่ครับไม่ได้หนัก
แต่มันเรื่อยๆเนาะ
แต่เรื่อยๆตีเรื่อยๆสนุก
ใช่ใช่ใช่
คืออาจจะไม่ได้ตั้งแล้วหายแน่นเหมือนพวก
อ่า
metallic นะแต่ว่าด้วยด้วยโดยรวมแล้วอะครับที่เก้าให้เก้าเพราะว่า
ใช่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  อืม
คือด้วยก้านเนี่ยมันไม่ได้แข็งเท่ากับพวกนั้น
อืม อ่าอ่าอ่า
อ่ะในในเราต้องยอมรับก่อนว่าถ้าเป็นไม้ก้านแข็ง
ขั้นแข็ง
เวลาเราบุกถ้าเต็มแรงมันจะมันกว่านะครับ
มันจะมันว่ะ ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้าตัวนี้นะครับความรู้สึกของก้าวคือมันเป็นก้านกลาง
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ได้ก้านกลางไปค่อนอ่อน
ค่อนอ่อนอ่า
เป็นก้านกลาง
ไปค่อนแข็ง
ค่อนแข็งอย่างนี้ดีกว่า
ครับ อาจจะสามจุดห้าถึงสี่เต็มห้าประมาณนั้น
อ่าประมาณ แต่ด้วยด้วยด้วย คือโดยรวมอะครับ อ่ามันหนึ่งเลย feel ของหัว
เออ
เรารู้สึกได้
ใช่ใช่ใช่
นะครับว่าเนี่ยมันมีหัวแล้วพอเวลาเล่นลูกปุ๊บตบ
อ่า
backhand clear
อ่าง่าย
ง่าย
ใช่ใช่ใช่
คือไม้มันไม่ได้ต้องแบบจะต้องโดนจุด
อืมอืมอืม
อย่างนี้อะผมว่า บางไม้อะครับ ต้องตีให้โดนจุดมัน
ใช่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 
ถึงจะรู้สึกว่ามันเต็ม
อ่า
แต่ตัวนี้ก็รู้สึกว่าไม่ต้องปรับอะไรเยอะ
ใช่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 
นะครับแต่ตัวนี้เนาะถ้าถ้า ทำเก้า
อืม
ถ้าเป็นสามยูก็คงจะสนุกกว่านี้อ่า
จะสนุกกว่านี้อ่า
แต่ถ้าใครที่แบบ
ถ้าเป็นเหมาะถ้าสำหรับผมอ่ะตีคู่อ่ะแล้วคุมหลังอ่ะ ตัวเนี้ยอย่าให้เก้าเก้าจุดห้าเลย
ตัวนี้ดี นะ
ใช่ใช่ใช่
คือเล่นเล่นแบบ
มันโอเคอ่ะมันไม่ช้า
อย่างเงี้ยอืมใช่ครับ
ไม่ช้าแบบไร้สาระอะ
คือไม่ได้แบบหน้าไม้อ่ะ คือแบบปรับมาดีเลยตรงที่ว่า หน้าไม้มันเร็ว
ใช่ใช่ใช่
พอเป็นแบบถ้าไม้บุกจริง
จริง
หน้าไม้จะช้ากว่านี้
จริงจริงจริง
แต่พอด้วยแบบ พอหน้าไม้
เป็นไม้ไม้แบบ
บุก
แต่ว่าไม่ได้สุดอะ
ความรู้สึกคือมันเหมือนเหมือนไปตัดอากาศด้วยมั้ง
มันก็ดีมาก ใช่ใช่เป็นอากาศด้วย
ไม่แน่ใจนะครับ ก็ ถ้า feeling ของเก้าคือเก้าให้ประมาณเก้าเลยนะครับ
ประมาณนี้ อ่าประมาณเก้าโอเค
ก็ใคร อยากลองนะ สายทางทางสายบุกเนาะ
จัดไป ทางสามบุกหน่อย
ตีสนุก
ใช่ใช่
ชอบเร็วๆ ไปลองนะครับตัวนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย